ทำไมกรุงโตเกียวไม่เคยมีน้ำท่วมเลย ระบบน้ำใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าคุณสามารถป้องกันน้ำท่วมได้ คุณใช้เงินแสนล้าน2แสนล้าน3แสนล้านเนี่ยเรื่องขี้ประติ๋วครับเพราะความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมมันมากกว่านั้น สถานที่ที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือทะเลโบราณเมื่อ 5,000 ปีก่อนมันมีแต่น้ำครับเขาเรียกว่าน้ำทะเลหนุนน่ะอีก 5 ปีข้างหน้ามันจะสูงขึ้นแค่ 7.6 เซนมันก็สูงกว่ากรุงเทพแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะในอีก 25 ปีข้างหน้า มันจะท่วมถาวรนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราคุยเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติพอหลังจากที่ผมได้คุยกับ ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านผมก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นภัยใกล้ตัวมากเลยวันนี้ผมก็เลยอยากมาสรุปอะไรที่มันเป็นประเด็น ที่สำคัญของการที่เราจะรับมือกับภัยพิบัติในอนาคต ผมเชื่อนะฮะว่าในอีก10 ปีข้างหน้าเราจะต้องเผชิญกับวิกฤตหลายๆอย่างที่เป็นวิกฤตที่เราไม่เคยเจอตลอดชีวิตนะฮะต้องเจออะไรที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่มีเล็กลงครับฉะนั้น เรามาเตรียมกันไหมครับว่าการเผชิญภัยพิบัติที่เราจะเจอในอนาคต อันดับหนึ่งเลยคือน้ำครับ น้ำท่วมนะฮะพายุกระหน่ำประเทศไทยเรนบอมนะฮะกระแสน้ำป่า นะแล้วก็น้ำท่วมเป็นสิ่งที่เราน่าจะพยากรณ์มันได้ชัดเจนกว่าอย่างอื่นนะครับแผ่นดินไหวเราป้องกันยากครับเราไปพูดถึงมันดีกว่าเราพูดถึงสิ่งที่ป้องกันได้จัดการได้คือระบบน้ำตอนนี้เราจะอ้างอิงนิดหนึ่งครับว่าในสภาพอากาศทั่วโลกเนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดๆคือโลกร้อน และความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างที่เราต้องรู้ว่าในโลกใต้ดินเราเนี่ยมันก็ยังร้อนอยู่นะฮะภูเขาไฟระเบิดมันยังมีอยู่ครับตอนนี้ภูเขาไฟระเบิดที่เรา พูดถึงเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปนะมันอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำนะฮะการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำเนี่ยมีผลกระทบต่อรอยแยกต่างๆที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟนะฮะผมอยากยกตัวอย่างประเทศญี่ปุ่นนิดหนึ่งนะว่าประเทศญี่ปุ่นมีอะไรใหม่ๆไหมที่เราสามารถจะเรียนรู้กับมันได้นะฮะโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าความรู้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มันสามารถเตือนเราบอกเราว่าเราพร้อมจะรับภัยพิบัติได้อย่างไรนะครับอันแรกสุดเนี่ยผมอยากจะพูดถึงโซลาร์เซลล์ ทำไมต้องเกี่ยวโซลาร์เซลล์เพราะไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับไม่มีไฟฟ้า เราจะทำอะไรไม่ได้เลยคอมพิวเตอร์มือถือ ระบบจัดการความร้อนนะฮะระบบจัดการพลังงานการเคลื่อนที่รถยนต์ใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นนะฮะเราไม่มีน้ำมันเรามีไฟฟ้าเรายังใช้รถไฟฟ้าได้ปัจจุบันก็รถไฟฟ้าก็เยอะมากฉะนั้น1เมษายนเป็นต้นมาในปีนี้ตั้งแต่1เมษายนปี2025เนี่ยผู้ว่าการกรุงโตเกียวประกาศใช้ carbon half บังคับให้บ้านทุกหลังติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับบ้านทุกหลังควรจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ตั้งแต่สร้างเลยถ้ามีกฎหมายบังคับอย่างนี้ก็หมายความว่ามันมี safety ครับมันมี safety หมายความว่ายังไง คุณมีไฟฟ้าแน่นอนครับแล้วมีแบตเตอรี่ในบ้านนี้เป็น option ให้เลือกนะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยทุกบ้านจะมีไฟอยู่นะเขาจะสามารถสื่อสารได้กับทุกๆคนนะฮะถ้าไม่มีไฟเนี่ยสื่อสารไม่ได้ก็จบเฮฉะนั้นการที่มีไฟในบ้านแล้วก็สามารถชาร์จเข้าไปในรถยนต์รถไฟฟ้าที่ใช้อยู่มันก็ทำให้ทุกคนสามารถมีอุปกรณ์การใช้งานทุกอย่างพร้อมหมู่ในการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งครับเป็นญี่ปุ่นเหมือนกันกรมดับเพลิงโตเกียวประกาศแผนวิจัยพัฒนาในการใช้โดรนดับเพลิงที่สามารถพ่นน้ำจากอากาศสู่จุดดับเพลิงได้ภายในเวลาอันสั้นนะครับกรุงโตเกียวมีพื้นที่เสี่ยงกับไฟไหม้ถึง 7,100 เฮกตาร์ถ้าคูณตัวเลขเข้าไปนี่ผมว่ามันกี่แสนไร่ก็ไม่รู้นะฮะแต่มันมีซอยแคบๆเนี่ยที่รถดับเพลิงเข้าไม่ได้เยอะมากถ้าคุณใครไปเคยเที่ยวโตเกียวจะรู้ว่าโตเกียวเป็นเมืองถี่ครับคือซอยแต่ละซอยเนี่ยรถเล็กเท่านั้นที่จะเข้าได้รถใหญ่ยังเข้าไม่ได้เลยครับคุณต้องมีรถเคคาอย่างเดียวเข้าไปได้มีอาคารชุดทั้งหมด 130,000 แห่งนะฮะ 65% มีโอกาสเปิดเพลิงไหม้ครับที่อยู่อาศัยในกรุงโตเกียวเนี่ยเราต้องพัฒนาโดรนดับไฟคือพูดง่ายๆว่ารถดับเพลิงเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยตรงไหนเข้าไม่ได้เขาส่งโดรนเข้าไปดับครับโดยยืดสายเข้าไปได้เลยครับรถเข้าไม่ได้ปุ๊บส่งโดรนครับดึงสายเข้าไปฉีดเลยครับกรมดับเพลิงได้เสนองบประมาณ240ล้านเยนในการพัฒนาวิจัยแล้วก็เป็นโดรนดับเพลิงรุ่นแรกสำหรับกรุงโตเกียวโดยเฉพาะเห็นไหมครับว่าการพัฒนาเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้คือน้ำท่วม ทำไมกรุงโตเกียวไม่เคยมีน้ำท่วมเลยทำไมนครเซี่ยงไฮ้ไม่เคยมีน้ำท่วมเลยทำไมนครปักกิ่งไม่เคยมีน้ำท่วมเลยเพราะเขามีการจัดการน้ำที่ดีมีการบริหารการจัดการน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาแม่น้ำขึ้นมาเนี่ย คุณสามารถที่จะทำให้มันมีที่ไปครับกรุงโตเกียวเองเนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นที่ราบที่ใหญ่มากนะครับน้ำจะมาจากภูเขาด้านบนแล้วก็ลงมาสู่นครโตเกียว เขาก็จะมีการบริหารว่าน้ำเท่าไหร่ที่กรุงโตเกียวรับได้คือมีคลองระบายน้ำมีแม่น้ำมีวอลลุ่มสำหรับการควบคุมน้ำในเขตที่ราบคันโต30 ล้านคนนะครับประชากรในเขตที่ราบคันโตเนี่ย คุณจะปล่อยให้น้ำท่วมได้ยังไงมันจะทำความเสียหายให้กับพื้นที่กับเศรษฐกิจฉะนั้นการทำโครงการเรียกว่า GCAN เนี่ยเป็นเรียกว่า Metropolis Area Outer Underground Discharge Channel เป็นระบบน้ำใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ในจังหวัดไซตามะทางตอนเหนือของกรุงโตเกียว อธิบายนิดนึงครับกรุงโตเกียวนี่มันมีเขตที่เรียกว่าไซตามะที่อยู่ทางด้านเหนือจะเป็นเขตที่ติดภูเขานะครับฉะนั้นน้ำที่ลงมาจากภูเขาเนี่ยมันเป็นน้ำปริมาณมหาศาลนะที่เยอะที่สุดไม่ใช่น้ำจากฝนตกนะครับน้ำจากภูเขาการที่จะกันน้ำจากภูเขาเอามาใช้นะครับ น้ำไม่มีก็ไม่ได้นะครับต้องเอามาใช้แล้วน้ำที่มันเกินจากการใช้งานหรือเกินจากการที่จะระบายน้ำได้เขาต้องหาที่เก็บมันครับเป็นเขาเรียกว่าวิหารใต้ดินทำไมเรียกวิหารใต้ดินเพราะขนาดใหญ่ของมันนะฮะมันใหญ่ถึงขนาด65เมตรกว้าง32เมตรทำหน้าที่เก็บน้ำฝนส่วนเกินนะฮะเรียกว่า main storage มีความยาว177เมตรสำหรับถังนะครับความจุ 170,000 ลูกบาศก์เมตร มีปั๊มน้ำ4ตัวในการระบายน้ำสามารถระบายน้ำได้200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะเห็นว่าการมีระบบถังเก็บน้ำมันก็เหมือนการบริหารจัดการน้ำที่เก่งที่ดีครับ ฉะนั้นจะไม่มีน้ำท่วมในกรุงโตเกียว ถ้าคุณสามารถป้องกันน้ำท่วมได้คุณใช้เงินแสนล้าน2แสนล้าน3แสนล้านเนี่ยเรื่องขี้ประติ๋วครับว่าความเสียหายที่เกิดจากน้ำท่วมมันมากกว่านั้นนะฮะหน้าที่ของราชการคือทำแบบนี้แล้วครับ เงินที่ใช้ในโครงการนี้ทั้งหมด 72,000 ล้านบาท ประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ เราต้องมองว่าคุ้มค่านะฮะอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ เรามีข่าวอันนึงที่ญี่ปุ่น ผลวิจัยคาดว่าแผ่นดินไหวอ่าวโตเกียวถี่ขึ้น เพราะอาจจะมีสาเหตุจากภูเขาไฟใต้ทะเล ภูเขาไฟใต้ทะเลเนี่ยมันเกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลก2อันคือแผ่นเพจแปซิฟิกกับแผ่นเพจฟิลิปปินส์เนี่ยงัดเข้าหากัน พองัดเข้าหากันปุ๊บเนี่ยไอ้บริเวณนั้นน่ะมันมีความร้อนสะสมอยู่ แล้วก็มี รอยปะทุของลาวาใต้ทะเลอยู่ มันมีรูอะพูดง่ายๆมันเกิดรูขึ้นมารูตรงนั้นก็เป็นกลายเป็นภูเขาไฟ ภูเขาไฟก็คือรูแหละครับรูใต้พิภพรูมันก็จะพ่นลาวาขึ้นมาใช่ไหมพอมันพ่นลาวาขึ้นมามันก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของอุณหภูมิ เคลื่อนไหวของดินนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าแผ่นดินไหวใต้ทะเลอ่าวโตเกียว มันอยู่ใต้อ่าวโตเกียวนะครับมันจะมีความถี่มากขึ้นฉะนั้นเขาเลยก็วิเคราะห์ว่าสาเหตุจากการที่แผ่นดินไหวในอ่าวโตเกียวถี่มากขึ้นเพราะเกิดจากไคสั่งภูเขาไฟใต้ทะเลพูดง่ายๆว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นจากไอตัวภูเขาไฟใต้ทะเลเนี่ยครับที่ปะทุขึ้นมาทำให้เกิดแรงระเบิดแล้วก็ทำให้แผ่นเพจมันปั่นป่วนคราวนี้เรามาดูว่าการเกี่ยวรั้งของภูเขาไฟใต้ทะเลที่มุดตัวกันเนี่ยมันเป็นสาเหตุของแผ่นดินไหวที่เรียกว่ารังแผ่นดินไหวพื้นที่เฉพาะจุดรังแผ่นดินไหวนี่เกิดการแตกหักเกิดขึ้นมาทำให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ระดับริกเตอร์ 7 ได้เลยนะครับซึ่งคาดว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลกรุงโตเกียวมันจะเกิดขึ้นไหร่ก็ไม่รู้ใครจะไปรู้ว่าครับว่า มันจะมีแรงอัดของลาวาใต้โลกเนี่ยมันจะทะลุขึ้นมาไหร่เราจะเห็นว่าในช่วงเมษาที่ผ่านมาตั้งแต่ 14 เมษาจนถึง 20 เมษาเนี่ยแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นมันเกิดขึ้น 8 ครั้งที่เรียกว่า moderate 3 moderate 3 มันก็คือประมาณแผ่นดินไหวในกรุงเทพ เมื่อผ่านมานี่เองที่รอยเลื่อนสกายที่กระทบมาถึงกรุงเทพคือริกเตอร์ 5 แต่ที่ญี่ปุ่นเกิด 8 ครั้งครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติมากที่สุดในโลกประเทศที่ผจญกับภัยพิบัติเยอะๆเขาก็จะมีการเตรียมตัวที่ดีประเทศที่ไม่มีภัยพิบัติอะไรเลยเนี่ยอย่างประเทศเราเนี่ย ก็จะมีการเตรียมตัวที่แย่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปครับโลกมันจะมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาสถานที่ที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคือทะเลโบราณเมื่อ 5,000 ปีก่อนมันมีแต่น้ำครับมันอาจจะไม่ลึกมากนะครับคือทะเลโบราณเนี่ยหมายความว่าแอ่งที่เรียกว่ากรุงเทพเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นทะเลเมื่อหมื่นปีก่อนแล้วมันน้ำมันค่อยลดลดลดลงมาจนถึงระดับที่พออยู่อาศัยได้ในเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วแต่มันมีข้อเสียคือมันเป็นโคลนตมที่สะสมมาจากการเอาตะกอนแม่น้ำทั้งหมดมารวมตัวกันเป็นแสนแสนปี มันก็เลยเป็นพื้นที่ดินอ่อนยวบแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากฉะนั้นการทรุดตัวมันง่ายการไหวตัวมันง่ายกว่าแผ่นดินแข็งคุณได้สิ่งที่ดีไปคุณก็ได้สิ่งที่เสียมาด้วยคือมันเป็นแผ่นดินที่อ่อนยวบนะการที่มันมีแผ่นดินอ่อนยวบคุณจะสร้างตึกสร้างอะไรมันต้นทุนสูงมากคุณต้องเอาเสาเข็มลงไปลึกถึง 30-40 เมตรนะฮะเพื่อจะหาดินแข็งฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราได้สิ่งที่ดีเราก็ได้สิ่งที่เสียมาด้วย อย่าคิดว่ากรุงเทพอุดมสมบูรณ์กรุงเทพเป็นสถานที่ไม่เหมาะสมกับการสร้างเมืองเลยแต่สมัยอดีตเขามาสร้างเมืองที่นี่เพราะว่าเขาต้องการการคมนาคมทางน้ำเพราะมันมีน้ำเยอะมันมีคลองเยอะนะฮะตอนนี้เราไปกลับไปถมคลองถมทางน้ำหมดเลยแล้วเราทางสร้างมาอยู่ที่อยู่อาศัยซึ่งมันผิดผมอยากให้มองนักการเมืองที่มองโลกระยะไกลเนี่ยการสร้างเมืองที่ดีไม่ใช่การสร้างเมืองบนแผ่นดินที่อ่อนยวบผมก็เลยแนะนำว่าประเทศไทยเรามีพื้นที่กว้างขวางเราควรจะไปสร้างอยู่ที่อยู่อาศัยบนพื้นที่ที่มันเหมาะสมกับการสร้างเมืองหนึ่งต้นทุนในการสร้างเมืองถูก คุณตอกเสาเข็มเมตร2เมตรคุณก็อยู่ได้แล้วไม่ใช่ตอกเสาเข็มกัน 40-50 เมตรนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือภัยพิบัติต่างๆนี้จะน้อยกว่าน้ำท่วมจะไม่มีมันจะท่วมยังไงครับถ้ามันอยู่ที่สูงอ่ะมันก็มีทางระบายน้ำให้มันไหลออกก็จบแล้ว ผมบอกอยากแนะนำให้ผู้คนที่ฉลาดต้องมีนโยบายระยะยาวในการให้ลูกหลานเราในอนาคตอีก100 ปีข้างหน้าเนี่ยเขายังอยู่ในที่ปลอดภัยกว่านี้คุณลองคิดสิว่าอีก100 ปีข้างหน้ากรุงโตเกียวจะอยู่รอดไหมผมก็คิดว่ากรุงโตเกียวอาจจะพินาศไปทั้งหมดเลยก็ได้เขาเรียกว่าน้ำทะเลหนุนน่ะกรุงโตเกียวยังปลอดภัยกว่ากรุงเทพเลยเรื่องน้ำทะเลหนุนน่ะเพราะมันสูงกว่านะครับแต่บ้านเราเนี่ยมันต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะตอนนี้อีก5 ปีข้างหน้ามันจะสูงขึ้นแค่ 7.6 เซน มันก็สูงกว่ากรุงเทพแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะในอีก25 ปีข้างหน้าที่เราจะรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพเนี่ยมันจะท่วมถาวรนะครับท่วมถาวรมันจะไม่มีวันลงอีกเลยนะครับคุณอย่าไปคิดว่าเฮ้ยน้ำท่วมไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็ท่วมถนนนั่นเองมันจะท่วมถาวรคือมันไม่มีทางลดแล้วมันขึ้นมา 7.6 เซนเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบไม่มีทางลดอีกแล้วมันจะมีจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นเมตรในอีก50 ปีข้างหน้าตอนนั้นถนนทุกสายในกรุงเทพก็จะเต็มไปด้วยน้ำถ้าเราไม่ทำเขื่อนกั้นหรือไม่อพยพหรือไม่ทำอะไรสักอย่างฉะนั้นวิธีดีที่สุดก็คือการเขื่อนกั้นไม่ให้น้ำมันเข้ามาเราก็จะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเราก็อยู่ได้แต่ถ้าเราไม่สร้างตอนนี้มันก็ท่วมท่วมแล้วมันความเสียหายมันจะรุนแรงเพราะมันท่วมไม่มีวันลงครับคำว่าไม่มีวันลงหมายความว่ามันจะท่วมตลอดกาลนานครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ